สวัสดีค่ะ เข็มอัปสรสิริสุขะนะคะชลีนะคะ ทำบริษัทชื่อสิริอัปสรนะคะ ซึ่งทำแบรนด์ข้าวสิริไทยค่ะ รู้สึกยังไงกับหลักสูตรรมณีนี้นะคะ ก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรุ่นที่ 8 นะคะ เพราะว่าเหมือนถึงแม้ว่าตัวเชลี่เองอาจจะปฏิบัติธรรมมา 10 กว่าปีแล้วเนี่ย แล้วก็พยายามนำหลักธรรมเข้ามา ผสมผสานในการทำงานอะแต่ว่าเหมือนเราไม่รู้หลัก เราก็จะ apply เท่าที่เราทำได้อะค่ะ แต่ว่าพอได้เข้ามาหลักสูตร Mindfulness Organization เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าวิธีการหลักการในการที่จะนำ เรื่องของ mindfulness เข้ามาใช้ในการบริหารงานน่ะต้องทำยังไง แล้วก็ให้รู้จักตัวเองค่ะ กลับเข้ามาที่ตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหนเป็นยังไง แล้วก็พอรู้จักตัวเองแล้วสิ่งที่เราต้องแบบเพิ่มเติมมันคืออะไร แล้วก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ในการบริหารงานต่อไปยังไงอย่างมีสติ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆจริงๆค่ะ ที่ได้มาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็มีเพื่อนๆที่มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ มันทำให้เราเหมือนมีความหวังว่าถ้าเกิดว่าผู้บริหารหรือผู้นำองค์กรต่างๆ หรือแม้กับทุกคนในสังคมอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความรมณีในตัวเองได้แบบนี้ค่ะ มันก็จะนำพาองค์กรสังคมประเทศชาติ แล้วก็โลกของเราไปสู่ความรมณีได้ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ อยากให้ คนที่สนใจนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเรียนดีหรือไม่เรียนดีนะคะ บอกเลยว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆ มีหลายอย่างที่เราเหมือนเคยรู้แต่ไม่รู้ เคยฟังแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยิน <laughs> ก็อยากให้มาที่หลักสูตรนี้นะคะ แล้วก็มาทำความเข้าใจตัวเอง ทำความรู้จักตัวเอง แล้วก็หารมณีให้กับตัวเอง แล้วก็เผื่อแผ่ไปกับคนรอบข้างค่ะ